ในที่สุดใกล้คลอดเต็มแก่ร่างพรบนิรโทษกรรมแต่ส่อแววว่าจะแท้งคลอดไร้คดีหนึ่งหนึ่งสองพ่วงเข้าไปด้วยในฐานะคนทำคลอดคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสภาผู้แทนราษฎรเพราะเสียงแตกออกเป็นสามฝ่ายที่เห็นไม่ตรงกันดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง สอง ฝ่ายเห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเหมือนกับฐานความผิดอื่นๆและสามฝ่ายเห็นด้วยนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแต่เป็นการนิรโทษกรรมแบบมีเงื่อนไขข้อสรุปทั้งสามความเห็นต่างทางคณะกรรมาธิการจะดันเข้าสภาเพื่อทุบโต๊ะชี้ขาดอีกครั้งว่าจะเลือกแนวทางใดในฐานะฝ่ายที่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลยอมรับว่าเสียงส่วนใหญ่ของพรรคการเมืองไม่สนับสนุนให้มีการนิรโทษกรรมในคดีหนึ่งร้อยสิบสองพรรคก้าวไกลพร้อมรับฟังและพยายามทำความเข้าใจความเห็นของฝ่ายที่มีข้อกังวลในประเด็นนี้ และพยายามหาข้อเสนอที่จะเป็นที่ยอมรับได้มากที่สุดทั้งนี้ในคณะกรรมาธิการวิสามัญต่างกังวลหลายอย่างหากมีการนิรโทษกรรมคดีหนึ่งร้อยสิบสองจะเกิดปัญหาการแสดงออกอย่างที่เคยเกิดขึ้นแล้วนำไปสู่การดำเนินคดีซึ่งมีข้อเสนอว่าควรมีการกำหนดเงื่อนไขผ่านสององค์ประกอบได้แก่ หนึ่ง เสนอให้คณะกรรมการนิรโทษกรรม มีอำนาจในการกำหนดเงื่อนไขเพื่อเข้าสู่การพิจารณานิรโทษกรรมและสองควรจะมีมาตรการในการป้องกันการกระทำผิดซ้ำผู้กระทำผิดหรือผู้ต้องหาต้องมาแถลงข้อเท็จจริงถึงสาเหตุและแรงจูงใจในการกระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหา พร้อมทั้งมีกระบวนการเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้เกิดการสานเสวนาระหว่างผู้กระทำผิดกับคู่ขัดแย้งและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเพื่อให้ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อเท็จจริงกันทั้งนี้การกำหนดเงื่อนไขในการกระทำความผิดซ้ำในแต่ละคดีจะไม่เหมือนกันแล้วแต่พฤติการแต่ละคดี ประเด็นสำคัญคือระหว่างที่คดีนั้นอยู่ระหว่างในกระบวนการพิจารณานิรโทษกรรมมีข้อเสนอว่าควรจะมีมาตรการอำนวยความยุติธรรมเบื้องต้นเช่นการชะลอฟ้องการให้สิทธิประกันตัวหรือการจำหน่ายคดีชั่วคราว สำหรับมาตรการป้องกันกระทำผิดซ้ำโดยเฉพาะการละเมิดเงื่อนไขนิรโทษกรรมคดีหนึ่งร้อยสิบสอง อาจจะต้องเสียสิทธิ์ในการนิรโทษกรรมและมาตรการรายงานตัวเป็นระยะ นอกจากนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญบางส่วนยังมีข้อเสนอไม่ให้นิรโทษกรรมทันที แต่อาจให้มีการศาลเสวนาแล้วค่อยพิจารณานิรโทษกรรมทั้งนี้ยังเห็นร่วมกันว่า คดีละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตไม่ควรได้รับการนิรโทษกรรมคาดการณ์กันว่าหากร่างพรบนิรโทษกรรมดังกล่าวดันเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาประมาณกลางเดือนสิงหาคมนี้เพื่อชี้ขาดจะผ่านฉลุยหรือแท้งคลอด เชื่อได้ว่าจะเกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดแน่นอน โดยเฉพาะประเด็นนิรโทษกรรมความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองทางก้าวไกลเห็นด้วย ขณะที่พรรคการเมืองส่วนใหญ่คัดค้านจึงมีแนวโน้มว่านิรโทษกรรมเหมาเข่งล้างผิดคดีหนึ่งร้อยสิบสองส่อแท้งคลอดอย่างแน่นอน มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ